ธรรมบรรณาการเรื่องธุดงค์แหวกแนว จากพระธรรมเทศนาของพระครูวิมลธรรมภาลวัดดวงแข ธุดงค์เป็นชื่อของวัดคือเป็นข้อปฏิบัติธรรมเพื่อขัดเกลากิเลสชนิดหนึ่ง เมื่อจะกล่าวโดยใจความแล้วก็ได้แก่การปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาใจให้หนักไปในทางมักน้อยสันโดษ ยินดีตามมีตามได้ในเรื่องจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและยินดีในการเจริญกุศลและละอกุศล ตามปกติเรื่องของปุถุชนโดยมากเมื่อได้เครื่องนุ่งห่มไม่ดีก็ใช้ไม่ได้ได้อาหารไม่ดีก็บริโภคไม่ได้ที่อยู่อาศัยไม่ดีก็ใช้ไม่ได้ กับทั้งไม่ยินดีที่จะเจริญธรรมที่เป็นกุศลและละอกุศลอีกด้วย เมื่อเป็นผู้คล้องอยู่อย่างนี้จะเป็นผู้พ้นจากบ่วงของมารได้อย่างไร มารก็จะพาการฉุดลากให้พลัดตกลงในห้วงโอฆะสงสารโดยมีโอกาสที่จะขึ้นฝั่งได้ ในสมัยพุทธกาลการปฏิบัติธรรมของท่านพระสาวกเหล่านั้นย่อมจะเคร่งครัดในเรื่องปัจจัยเป็นอันมาก แม้กุฏิซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของท่านก็เท่ากับกระท่อมของยายแก่อย่างดีนี้เอง เมื่อถึงคราวออกพรรษาปวารณาแล้วท่านก็รื้อถอนเอาเครื่องอุปกรณ์การก่อสร้างน้อยใหญ่เหล่านั้นเอาไปซุกซ่อนเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วท่านก็เที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆที่เรียกกันว่าธุดงค์ เพื่อแสวงหาที่สงบระงับตามโคนต้นไม้บ้างในป่าบ้างที่เรือนว่างเปล่าบ้างด้วยความประสงค์ไม่ต้องการที่จะให้จิตใจมีความยินดีคลุกคลีอยู่ในหมู่คณะทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ เพราะการคลุกคลีอยู่ในหมู่คณะหรือในที่พลุกพล่านย่านประชาชนย่อมเป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ของตัณหาทางตาทางหูได้ง่าย ครั้นเมื่อใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาท่านก็กลับมายังที่เดิมของท่าน แล้วก็ขนเอาเครื่องอุปกรณ์การก่อสร้างที่ท่านซุกซ่อนไว้นั้นมาปลูกเป็นกุฏิที่อยู่อาศัยจำพรรษาต่อไป ท่านปฏิบัติอยู่อย่างนี้ตลอดทุกๆปี นี้แสดงว่าท่านเป็นผู้หนักอยู่ในทางสำรวมจิตใจไม่ให้อารมณ์ของตัณหาเข้ามาย้อมจิตใจให้เกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะมีท่านองค์หนึ่งองค์ใดแสดงความยินดีในเรื่องปัจจัยบางอย่างเกิดขึ้น ท่านก็ยังรับสั่งให้ทำลายเสียก็มี เช่นพระธนิยะได้สร้างกุฏิไว้หลังหนึ่ง ซึ่งกระทำด้วยดินเผา มีสีอันแดงหมดทั้งหลัง ตามที่ท่านกล่าวไว้ในพระวินัยปิฎก เมื่อพิจารณาตามท้องเรื่องนั้นแล้ว ก็ไม่เป็นที่โออาเท่าไรนัก แต่ถึงกระนั้นก็ยังรับสั่งให้ทำลายเสีย ด้วยทรงเห็นว่าไม่สมควรจะเป็นที่อยู่อาศัยของสมณะสักยบุตร ที่เป็นทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ตัณหาเข้าไปเกาะเกี่ยวอยู่ในที่อาศัยนั้นๆ เมื่อจะพูดถึงกุฏิในสมัยนี้แล้ว บางหลังก็มีรูปร่างสวยงามโออาราคาแพง เหมือนกับบ้านเศรษฐีผู้มีทรัพย์ ถ้าพระองค์ยังทรงมีพระชนอยู่ เมื่อเห็นกุฏิเช่นนี้เข้าจะว่าอย่างไร จะมิทรงสั่งให้ทำลายเหมือนกุฏิพระธนิยะเช่นนั้นแลหรือ บางวัดทราบว่าถึงกับเกิดการวิวาทอยู่เรื่องแย่งกุฏิซึ่งกันและกันก็มี ที่เป็นทั้งนี้ก็เพราะความประสงค์ของท่านทั้งสอง ต้องการที่จะอยู่อาศัยในกุฏิสวยๆงามๆให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนทั้งหลาย ส่วนกุฏิที่อยู่เดิมนั้นเล่าก็เก่าคร่ำคร่าล้าสมัยไม่สมควรจะอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ปฏิสังขายโยและอัจฉมยาที่สวดทุกเช้าและเย็น จะมีประโยชน์อะไรในเมื่อไม่น้อมเข้ามาอบรมในทางจิตทางใจ และเมื่อเป็นผู้มีความคิดที่จะยึดเอาอารมณ์ของตัณหาเป็นสรณะอยู่อย่างนี้ เมื่อไรจึงจะเป็นผู้พ้นจากบ่วงของมารกันสักที เมื่อพระอุปสมบทพระอุปัชฌาย์ก็บอกวิธีพ้นจากบ่วงแห่งมาร ด้วยการบอกตัจจะปัญจกกรรมฐานและนิสัยสี่ให้ทราบเป็นแนวทางปฏิบัติอยู่แล้ว กลับมีความเห็นว่ากรรมฐานเท่ากับเป็นยาหม้อใหญ่ใส่ยาดำมหาหิงใครจะกินเข้าไปได้แล้วก็สลัดทิ้งไว้ที่หน้าโบสถ์นั่นเอง มิได้นำไม้ถึงกุฏิที่อยู่อาศัยเมื่อเป็นเช่นนี้จะมาลงโทษว่าพระนิพพานไม่มีได้อย่างไร ในเมื่อไฟในไม้แห้งนั้นยังมีอยู่ไม่รู้จักสีให้มันเกิดเป็นไฟขึ้นมา จะมาลงโทษว่าไฟไม่มีได้แล้วหรือสมเด็จพระจอมไตรได้ทรงแสดงไว้ว่าทุกข์นั้นมีอยู่แท้แต่ไม่มีใครเห็นทุกข์ ทางเดินนั้นมีอยู่แท้แต่ไม่มีคนเดินความดับนั้นมีอยู่แท้แต่ไม่มีคนดับ อันหนึ่งธุดงค์นี้ไม่ใช่อยู่ที่กลดที่บาตรที่กาน้ำเป็นเครื่องหมายเท่าที่เห็นกันอยู่ทั่วไปในเวลานี้ ธุดงค์มันอยู่ที่การฝึกหัดจิตใจของตนให้สงบระงับไปจากอุปกิเลสมีนิวรณ์เป็นต้น เพราะจิตใจเป็นที่อยู่อาศัยของอวิชชาตัณหาอุปทานอันเป็นตัวสมุทัยคือเหตุให้เกิดความทุกข์นานาประการ จุดประสงค์ของท่านต้องการให้ตัดต้นเหตุอันนั้นให้ขาดไปด้วยการกระทำมรรคให้เกิดขึ้น เมื่ออริยมรรคเกิดขึ้นเมื่อใดความดับทุกข์ก็ดับเมื่อนั้น เหมือนกับความอิ่มเกิดขึ้นเมื่อใด ความหิวกระหายก็ดับไปเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของธุดงค์นั้นทางที่ดีควรจะยึดถือเอากรรมฐานที่พระอุปัชฌาย์ให้และนิสัยสี่ที่พระอุปัชฌาย์บอก เมื่อคราวอุปสมบทนั้นจึงจะเกิดผล มิใช่จะยึดเอาย่านชุมนุมชนเป็นที่อยู่อาศัย หรือยึดเอาเครื่องรางของขลังต่างๆเป็นสรณะผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการในเรื่องของธุดงค์ย่อมแสวงหาที่วิเวกในย่านชุมนุมชนเป็นที่อยู่อาศัยปักกลดบ้าง และยึดถือเอาเครื่องรางของขลังต่างๆเป็นสรณะบ้าง และประจวบกับเครื่องของโลกในเวลานี้กำลังนิยมชมชอบไปด้วยเครื่องรางของขลังหลวงพ่อต่างๆและหวยลอตเตอรี่ซึ่งมีทั้งใต้ดินและบนดินระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง ประชาชนมีชุมนุมที่ไหนมากก็ไปปักกลดแสวงหาโมกขธรรมในที่นั้น ด้วยการแจกเครื่องรางของขลังบ้างรดน้ำมนต์บ้างและบอกหวยลอตเตอรี่บ้าง แล้วก็ได้อริยมรรคอริยผลองค์ละร้อยองค์ละช่าง จนหมดสรณะอันเป็นตัวอาสวะในยามแล้วก็กลับวัดเดิมของตนไป โดยมิได้แสวงหาในที่วิเวกตามโคนต้นไม้บ้างตามป่าบ้างและตามที่เรือนว่างเปล่าบ้าง ดังว่าไว้ในเบื้องต้นนั้นไม่ เมื่อเป็นผู้ดำเนินปฏิปทาออกนอกแนวทางปฏิบัติเช่นนี้ความบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อเอาของปฏิกูลไปชำระล้างของปฏิกูลด้วยกันเช่นนั้น เหมือนกับภาชนะที่สกปรกอยู่แล้วกลับไปเอาน้ำที่สกปรกไปชำระล้างมันจะสะอาดไปได้แล้วหรือ มีแต่จะทำให้มันสกปรกเหม็นเน่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ดีไม่ดีลาภสักการะเหล่านั้นอาจจะฆ่าตัวเองเสียก็ได้เหมือนกับเรื่องพระกบิละ ในสมัยศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าโน้นเรื่องเดิมก็มาจากติดลาภสักการะและบริวาร ด้วยความเคารพนับถือของคนโง่ในสมัยนั้นแล้วก็พองตัวเหมือนกับอึ่งอ่าง เลยลืมตัวว่าเราเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงจตุปาริสุทธิศีล กลับเห็นจตุปาริสุทธิศีลเป็นข้อปฏิบัติไม่สำคัญอะไรแต่ชั้นปฏิโมกข์ที่มีพระพุทธานุญาตให้สงฆ์สวดทุกกึ่งเดือนก็ล้มเลิกไปไม่ปฏิบัติตาม โดยอ้างว่าจะสวดหรือไม่สวดก็ได้ผลเท่ากันจนพระอรหันต์และพระเถระที่เป็นลัทธิมีความอายไปตักเตือนว่ากล่าวเพื่อเห็นแก่พระธรรมวินัย ก็ต้องถูกสอกกลับมาด้วยถ้อยคำอันหยาบคายต่างๆโดยมิได้มีความเคารพยำเกรงในท่านผู้สมบูรณ์ไปด้วยคุณธรรมนั้นๆที่เป็นดังนี้ก็เพราะด้วยอำนาจของลาภสักการะและบริวารเหล่านั้นเข้าครอบงำจิตใจปิดบังปัญญาเสียจึงมองไม่เห็นโทษของตน จึงได้เกิดเป็นทิฏฐิวิบัติเห็นยาพิษเป็นของหวานไป ศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้เริ่มเสื่อมโทรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนความเคารพนับถือของท่านทั้งหลายที่เคยมีมาในกาลก่อนก็ค่อยหมดตามไปด้วย ในที่สุดก็เหลือแต่พวกลามกที่มีทิฏฐิวิบัติด้วยกันเท่านั้นที่ยังนับถือกันอยู่ ครั้นเมื่อท่านลามกเหล่านั้นได้ทำลายวายชนไปแล้ว ก็ปรากฏว่าได้ไปเกิดในอเวจีมหานรกพร้อมด้วยพวกอลัชชีด้วยกัน สมดังบาลีพุทธภาษิตที่ว่าสักกาโรกปุริสังหันติ แปลว่าสักการะย่อมฆ่าคนชั่วเสียดังนี้ อันหนึ่งการถือธุดงค์ด้วยวิธีแหวกแนวโดยยึดถือเอาแต่เพศว่ามีกลดมีบาทและมีกาน้ำเป็นเครื่องหมายมิได้คำนึงถึงธุดงค์ทางด้านจิตใจดังกล่าวแล้ว เมื่อพิจารณาแต่เผินๆก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากนัก ถ้าพิจารณาให้ซึ้งลงไปจะเห็นเป็นการเสียหายไม่น้อยเท่ากับเป็นการหลอกลวงหรือต้มชาวบ้านผู้หวังบุญได้อย่างสนิทเหมือนกับฤาษีตลบตะแลงแสดงตนว่ามีศีล ได้ยักยอกเอาของของเขาที่ฝากไว้ไปด้วยใจทุจริตฉะนั้นเพราะฉะนั้นสมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงประณามพระภิกษุเช่นนั้นว่า เป็นการกระทำด้วยอาการแห่งขโมยคือต้มชาวบ้านผู้หวังบุญได้อย่างสนิท สมกับพระบาลีพุทธภาษิตที่ทรงตอบเทวปัญหาในเทวตาสังยุตตะว่า อัญญถาสันตมัตตานังอัญญถาโยปเวทเย นิกัจจกีตวัสเสวะพุทธังเถยเยนะตัสสตังแปลว่าพระภิกษุมีความเป็นอยู่ด้วยอาการอย่างหนึ่งแต่กลับแสดงตนต่อชุมชนด้วยอาการอีกอย่างหนึ่งหมายความว่าตีสองหน้าพระภิกษุนั้นชื่อว่าได้หลอกลวงขโมยปัจจัยสี่ที่เขาให้ด้วยศรัทธาเหมือนกับพรานนกทำพุ่มไม้ขึ้นแล้วลวงจับนกกินฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาเมื่อทราบว่าปฏิปทาที่เข้าไปอาศัยลาภสักการะไม่ใช่ทางแสวงหาโมกขธรรมของพระอริยะเจ้าทั้งหลายเช่นนั้นแล้วพึงละเว้นปฏิปทาเช่นนั้นเสีย แล้วดำเนินปฏิปทาเข้าหาทางวิเวกสามประการตามหลักพระพุทธศาสนาที่สมเด็จพระศาสดาได้ทรงแสดงไว้ว่า อัญญาหิลาภูปนิสาอัญญานิพพานะคามินีเอวเมตังอภิญญายะภิกขุพุทธสะสาวโก สักการังนภินันเทยะภิกขเว วิเวกะมนุปรุหเย แปลว่าปฏิปทาเข้าไปอาศัยลาภอันอื่นต่างหากเข้าไปอาศัยพระนิพพานอันอื่นคนละอันพระภิกษุผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้ารู้เห็นอย่างนี้แล้วไม่ควรเพลิดเพลินสักการะนักพึงยังวิเวกให้เจริญโดยลำดับดังนี้